ผมถอดแผ่นอุด EGR รถผมออกแล้วทุกคน เหตุผลที่ต้องถอดออกเพราะอะไร เดี๋ยวเล่าให้ฟังครับ คันนี้ผมอุด EGR ไปเมื่อประมาณเกือบ3 เดือนเองทุกคน ตอนอุดเนี่ยเลขไมล์หมื่นกว่ากิโลนะครับ ตอนนี้เลขไมล์ปัจจุบันอยู่ที่ประมาณ 13,300 กว่ากิโลนะ ก็ตีซะว่าหลังจากอุด EGR ไปก็วิ่งไปประมาณไม่ถึง 3,000 โลนะครับ แล้วทำไมถึงต้องถอดแผ่นอุดออก เพราะว่าผมรู้สึกกังวลกับเสียงเครื่องที่มันผิดปกติไปนะครับ มันผิดปกติยังไง คือมันจะมีเสียงเขกตอนรอบเดินเบา ซึ่งเสียงเนี้ยผมจับอาการได้ว่ามันเพิ่งจะดังหลังจากอุด EGR นะครับ โดยเสียงมันจะดังอยู่แถวแถวสูบที่ 4 ข้างหลังเครื่องนะครับ โซนนี้นะครับ เสียงก็จะประมาณกุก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 ตามรอบที่แบบลูกสูบมันวิ่งขึ้นลงนะครับ ซึ่งมันจะดังแค่รอบเดินเบา พอเราเร่งเครื่องสักพันกว่ารอบเสียงก็หายไปนะครับ ส่วนการขับใช้งานก็ปกติดีไม่มีปัญหาอะไรนะครับ ตอนแรกผมก็ว่าผมคิดไปเองแหละ น่าจะกังวลเกินไป จนมีคนทักนะครับว่าทำไมเสียงเครื่องมันดูแปลกๆ มันมีเสียงเขกหรือเปล่า เครื่องมันเขกหรือเปล่าเนี่ย ผมก็เลยว่างั้นผมคงไม่ได้คิดไปเองแล้วแหละ ก็เลยตัดสินใจถอดแผ่นอุด EGR ออกนะครับ เพราะว่า 1 เรากังวลแหละ 2 เราก็คาใจว่ามันเกิดจากอุด EGR หรือเปล่านะครับ ก็เลยตัดสินใจถอดออก แล้วก็ใช้งาน EGR เหมือนเดิมนะครับ ก็ปรากฏว่าหลังจากถอดแผ่นอุดออก เสียงเขกที่ว่ามันก็หายไปทุกคน ผมพยายามจะนั่งฟังนะครับ มันก็ไม่ได้ยินแล้วนะครับ ก็คิดว่าน่าจะเกิดจากอุด EGR มันก็เลยมีเสียงเขกตอนรอบเดินเบานะครับสำหรับรถผมนะ คันอื่นผมไม่รู้ว่าเป็นหรือเปล่านะครับ ผมก็เลยคิดว่างั้นก็ไม่ต้องอุดไปเลยนะครับ ใช้แบบนี้แหละ ค่อยล้างท่อร่วมไอดี เอา เพราะว่า 1.9 ก็ถอดท่อร่วมไอดี มาล้างก็ไม่ได้ยากมากมายนะครับ มันไม่ต้องรื้อเยอะเหมือนพวกเครื่อง 3,000 หรือ 2,500 นะครับ พวกนั้นเนี่ยจะถอดท่อร่วมไอดี ครั้งหนึ่งก็ค่อนข้างจะยุ่งยาก มันต้องรื้อเยอะ ต้องถอดพวกแป๊บหัวฉีดด้วยอะไรด้วยค่อนข้างจะยุ่งยากวุ่นวายนะครับ แต่ 1.9 ไม่ต้องนะครับ เราถอดแค่พวกที่เกะกะข้างบนนี้ออกนิดเดียวก็ยกท่อร่วมไอดี ออกมาล้างได้แล้วนะครับ ก็ไม่เป็นไรเดี๋ยวสัก 4-5 หมื่นโลผมค่อยถอดท่อร่วมไอดี มาล้างสักครั้งหนึ่งนะครับ ตรงนี้ทำเองได้ไม่มีปัญหานะครับ เอาความสบายใจตรงนี้ก่อนแล้วกันว่าไม่อุดสบายใจกว่า ผมคิดว่าคงจะไม่ทุกคันที่เป็นอาการแบบนี้นะครับ อาจจะเป็นบางคันหรืออาจจะเป็นแค่คันผมคันเดียวก็ไม่รู้นะครับ ส่วนสาเหตุทำไมอุด EGR แล้วถึงมีเสียงเขกตอนรอบเดินเบา อันนี้ผมลองนั่งคิดดูนะครับ อันนี้เป็นความคิดผมนะ มันอาจจะเกิดจากส่วนผสมในห้องเผาไหม้มันเพี้ยนหรือเปล่า เพราะว่าอย่างรถเดิมๆเขาอาจจะจูนรอบเดินเบามาแบบคำนวณเผื่อไอเสียที่วิ่งเข้าไปด้วยไง แล้วทีนี้พอเราอุด EGR ปุ๊บเราบล็อกไอเสียไม่ให้วิ่งเข้าไปเนี่ย มันเลยทำให้ส่วนผสมในห้องเผาไหม้เพี้ยน การจุดระเบิดบางสูบมันก็เลยเพี้ยน เลยเกิดเสียงเขกหรือเปล่านะครับ อันนี้ผมก็เดาเอานะครับ แต่ว่าไม่อุดแล้วสบายใจกว่า ผมก็เลือกที่จะไม่อุดแล้วกันนะครับ คือไม่อุดเรารู้แน่ว่าอนาคตเราต้องล้างท่อร่วมไอดี แน่ๆ แต่ถ้าอุดแล้วมันมีเสียงเขก เราไม่รู้ว่าอนาคตเราจะเจอกับอะไรหรือเปล่านะครับ เพราะฉะนั้นเอาความสบายใจไว้ก่อนดีกว่า